บายดีเออสบายดี อันนะเฮาอยากสอบถามว่าเฮายังบ่ทันได้เคยรับวัคซีนจักเทื่อเนาะ
เจ้าเอื้อยสองเอ้ยน้อง
<laughs> สองเอ้น้องพากันมาหยัง
อยากลัดนั่นนี่แหละอยากลัด
<laughs> อยากลัดคิว
กลับก่อนในเราบอกเลย
เข้าในเลยนะ ไปหาจอดแต่ต้นไม้
ตั้งนี่บอก
แม่น
ไปดีทุกคน
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้เฮาอยู่มาอยู่โรงหมอเมืองไชภูทองเนาะทุกคนสิมา
สัก
ค่ะฉีดวัคซีนว่าซั่น แต่ว่าก่อนจะไปฉีดวัคซีนก็ขอไป
กันบ่
ไปทำใจกับแป๊บหนึ่ง ก็คือไปหาซื้อน้ำกินเนาะทุกคนบ่ให้มันแพ้เจ้าของเนาะนะ
เออ
<laughs> เป็นอะไรตุ่ม
เออใครได้
ใครล่ะบ่เออ มาหานค่ะกันน้ำ
เออมีอยู่ทุกน้อยอันนั้นหัวเสือให้เพิ่น
ของเฮาขวดหนึ่งเด้อคนละขวด
พอดีนะสอง
อืม
เท่าใด
ขวดเท่าใดนี่
สามพัน
สามพันน้ำกาหัวเสือใครวีบ่สัตว์วีเท่าใดก่อน
วันนี้หาพัน
วีหาพันเออ เอาไว้เฮาจักสองวีเด้อบ่ไว้เอาไว้แล้วสิซื้อตอนนี้เลยเสมอให้คุณแม่หมากหน่วยมากใหญ่ต้นนี้คืองามแท้
อืมตัวนี้
ต้นนี้คืองามงาม
ซื้อเมื่อวานนี้
อืมแล้วก็แดง
เสียเที่ยวโลดเนี่ย
คือคือว่าจังซี่เนาะทุกคนเนาะคันเฮาไปฉีดเข็มสเข็มหนึ่งยังมาบ่ฮอดเข็มหนึ่งเบิดยุกไปแล้วเขาเจ้าว่า
หมดยุค
เบิดยุก
เฮาสิมาสอบถามเบิ่ง
บัดทีนี้เฮาสิไปสอบถามใหม่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
อืม
เขาเจ้าเข็มหนึ่งเขาเจ้าซักไปแล้ว แต่บัดทีนี้เหลือเข็มสองว่าซั่นนะแต่ว่าถ้าได้ก็คือสิแบบว่าจักมันสิเป็นอะไรเดี๋ยวเฮาจะไปสอบถามก่อน
ไปค่ะ
สบายดีเออสบายดี อันนะเฮาอยากสอบถามว่าเฮายังบ่ทันได้เคยรับวัคซีนจักเทื่อเนาะแล้วบัดทีนี้ถ้าเฮามาฉีดเฮาสิแนวใดเนาะ
มันต้องได้รอก่อน
เข็มที่หนึ่งเฮาเฮาโจะแล้วเฮายัง
ปิดก่อนได้เลย
เข็มที่หนึ่งโจ๊ะ
เฮ็ดเข็ม
แม่น
ก่อน
ใช่แต่เส้นตรงยัง
มาแต่ไส
มาแต่นาโมง
เอายัง
มันยังเฮ็ดเข็มที่สองอยู่มันทันได้แล้ว
ว่าเข็มเข็มที่หนึ่งนั่นเขาเปิดซักแล้วสุดก่อนเด้ประกาศลงเบิดแต่ละเขตแต่ละเขตแต่ว่า ที่เราเป็นยังก็บ่ได้มาซัก
หึซุมเฮาก็บ่ได้พากันมาตอนนั้นตอนเขาจะประกาศนะซุมเฮาบ่ได้พากันมานะบ้านโมง
นี่แสดงว่าที่เจ้าก็ต้องได้รอก่อนอีก
เจ้าบ่มาบ่
ได้รออีกบ่
ข้างหน้า
โทร
เดือน
เหมือนกัน
มาบักหลายๆยัง
ใด
ยังบ่กันเพอซักเข็มสองเบิดก่อน
บ่ฮู้ ยังบ่มีกำหนด
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้ยาเนี่ยมันพอแต่เข็มสองถามว่ามันมาล็อตใหม่ก็จังจังสิแจ้งข่าวไปทีหนึ่งอันนั้น
อ๋อก็คือถ้าพ่อบ้านประกาศปุ๊บก็คือนั่นคือเข็มหนึ่งแม่นบ่
แม่น
มันสิแจ้งเตือน
แต่ต้องพังไหนว่าเข็มหนึ่งเข็มสองเขาจะบอกว่าเข็มหนึ่งเข็มสองแต่ไม่เคยมาซักเข็มสองก็ต้องมาเข็มสองก่อน
อืม อืม
อ๋อยังสิมาอีกอยู่เนาะแสดง
นี่
เออแต่ว่ายังบ่ฮู้
อ๋อ
ก็คือถ้าสมมุติว่ามานี่คือทางพ่อบ้านเขาก็สิประกาศจังซี่บ่
อืมอันนี้แจ้งไปก่อนแล้วก็หาผู้บ้านผู้บ้านเลยแจ้งต่อให้ลูกบ้าน
อ๋อ
ตอนนั้นประกาศมาแล้วแต่ว่ามาบ่เบิดก็คือพลาดโอกาสไปมีแต่รอข้างหน้า
อืมอ๋อโอกาสที่เขาจะประกาศมา
ได้ยินอยู่แต่บ่ได้มาเนาะ
แม่นได้ยินแต่ว่าบ่ได้พากันมาคิดว่าพากันมาล่ะคิดว่าในความคิดอะเนาะคิดว่ามาตอนใดก็คือสิได้คิดว่าประมาณนี้นะ
เพราะว่ายาตัวนี้ยาเป็นยาของอันต่างประเทศช่วยเหลือเด้
อ๋อยาต่างประเทศช่วยเหลือ
อืมถ้ามันเบิดก็คือมันเบิด
แล้วจุเฮานี่ซักบ่ได้เนาะอันนี้นะ
ต้องได้สั่ง หมอ
เข็มสองก็คือยังบ่ได้ต้องรอเข็มหนึ่งก่อน
แม่นแหละ
เข็มสองเข็มหนึ่งเขาบ่ได้ซักอีกตอนที่ผ่านเข็มสองต้องเข็มหนึ่งมาก่อน
โดดขันมาก
อืมเพราะว่าซุมเฮาเนี่ยยังบ่ทันได้รับเข็มที่หนึ่งเนาะซุมเฮาก็เลยต้องกลับเมือบ้านก่อนเพอเข็มที่หนึ่งนั่นคือแบบว่าเพิ่นประกาศซักไปแล้วแต่ซุมเฮาน่ะบ่ได้มาแต่ประเทศนี้การซักน่ะมันเบิดไปแล้วเนาะเข็มนั้นมีเหลือแต่เข็มสองเขาเจ้าสิซักให้มันเบิดเพราะว่าเป็นวัคซีนบริจาคฟรีเนาะผู้ใดมาทันก็ทันผู้ใดมาบ่ทันก็คือบ่ได้นะทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือไฟเซอร์น่ะกะมาฮอดเวียงจันทน์เนาะแต่ยังบ่ทันมาฮอดบ้านเฮาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิไปวัดต่อเนาะถ้าเป็นจังใดเดี๋ยวเราสิอัปเดตในอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าวัคซีนมาใหม่ไปต่อจ้า
เจ้าเอื้อยสองเอื้อยน้องนี่
<laughs> สองไอ้น้องพากันมาอย่าง
อยากลัดแล้วนี่แหละอยากลัด
<laughs> อยากลัดคิว <laughs> พา
พากันจะหัวเด้อ แล้วจึงคิดเนาะว่าสิพากันมาลัดเอาเอาแต่เข็มสองแล้วพอ
<laughs> เอาเข็มสองเลยคิดว่าสิพากันหลัดเข็มสองแต่บ่ได้คิดเลยว่าเข็มหนึ่งบ่ทันได้พากันฉีดจากคนแต่
เนาะ เออ บ่ทันได้ฉีดแล้วคิดว่าสิมาฉีดเข็มสองแล้วสิได้ยังเฮิงเนาะ
แม่น เพราะว่าเข็มที่หนึ่งนะคือแบบว่าเขาจะประกาศฉีดเนาะมื้อนั้นเนาะเพราะบ้านประกาศว่าผู้ใดจะไปฉีดวัคซีนให้ไปฉีดจังซี่เนาะ
อ่า
สุภาพเนี่ยเซยเต้ยเว้ยเลยคิดว่ามันมื้อใดก็ได้คิดว่าเด้ <laughs> สบายใจคักแต่ก็รอถ่ายอีกทุกคนเพราะว่ายังสิประกาศมาใหม่อีกเพราะว่าตอนนี้ก็วัคซีนก็มาฮอดเวียงเนาะแต่บ่ทันมาฮอดแขวงเฮาหาก็มาฮอดเวียงอีกโตไฟเซอร์บางเทื่อไฟเซอร์ซุมเฮาอาจสิได้ฉีดไฟเซอร์ได้นางเพราะว่าซิโนฟาร์มโตของจีนน่ะเบิดละบัดทีนี้เหลือไฟเซอร์
อืม
ไฟเซอร์ซุมเฮาก็สิพอแล้วพอบ้านประกาศมาเลยเด้
อืม
ตัวนั้นนะไฟเซอร์เข็มหนึ่งนะมาเลยโอเคปะ
ไป
มันจะไปเนาะทุกคนอันนี้ให้เบิ่งคือโรงหมอเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะเป็นเมืองของบ้านนาโมงเฮาเองเนาะเป็นเมืองไซภูทองขึ้นกับเมืองไซภูทอง ถ้าผู้ใดมานอนโรงหมอก็บ่ได้เสียเงินเด้อทุกคนถือแค่สำมะโนครัวมา เสียค่ายาแค่ห้าพันกีบ หรือสามวันเอง รอบๆโรงหมอก็บ่ใหญ่เด้อทุกคนเพราะว่าเป็นเอ่อเมืองเขตชนบทเนาะมันบ่คือในเมืองตัวเวียง
อันนี้ก็ถือเอาเด้อฉันแหละมันสิบวบ
Yes โอเค จะเข้าวัดนะทุกคนก่อนจะเข้าวัดเราก็ต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อน ตอนแมสบ่ทันใส่ แล้วก็มีตัวนี้ตรวจจริงๆเนาะ เอามาตรวจแบบนี้ สามสิบหกจุดสอง ของเราน่าจะเอา เดี๋ยวจะเอาดอกไม้ไปไหว้เนาะอุตส่าห์ได้มาแล้วเนาะทุกคน ว่าจังได้บ่ได้ฉีดวัคซีนก็พากันมาทำบุญต่อเลยเนาะ
โดย
ฝนก็ตกทุกคน ฝนก็ลงเม็ดเพราะฝน
ปรับปรุงสมเย็น
<laughs> ของใหญ่ของใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยมซีเบิ่งอีกแล้วเนาะทุกคน มางวดนั้นก็เสี่ยมซี มางวดนี้ก็เสี่ยมซีต่อ
กันที่
สาม น่าจะสามใช่ไหมเลขมางอกมาแงกสาม จะดีไหมนะ อันนี้อะไร อันนี้สาม
ดีบ่
ภาคนครเขาในละ <laughs> ถึงในประเทศนี้ <laughs> ย้อนเป็นเหตุทางสร้างมงคล เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสิอ่านสู่ฟังเนาะ อ่านสู่ฟังก่อน หลายเนาะโอ้ย <laughs> เดี๋ยวสิละคนทานหลาย <laughs> ถ้ามันบดีเฮาก็บ่เอาเมือนะทุกคนเฮาสิ่งที่ถ้าบ่ดีปุ๊บเฮาก็เก็บไว้อยู่นี่เลยเฮาบ่ต้องเอาเมือถ้าจะได้ดีเฮาเอาเมือบูชาใส่คันหาบูชาใส่บ่อนนอน
แย่งใส่ก็ยังบ่ออกบ่เรียน
<laughs>
โอ้ยของใหญ่เนี่ยบ่ดัง
ได้ดังอยู่
โอ้ย
เจ็บจนเจ็บมือพุ่นละดังเพื่อเสียน่ะเนาะ
เนาะบ่บ่ดังเด้อของใหญ่อันนี้ไปสิไปรู้ได้
รีวิวชีวิตติดน้องสาว เออ ดังคนละแบบเนาะเอื้อยรูปดังไปแนวหนึ่งเราดังเรารูปดังไปแนวหนึ่งดังวึงวึงเราหัด
ดังอันนี้
เออดังแล้ว ดังคนละแบบเนาะ ดังคนละแบบคนละแนว มาสองพันแบบ
อืม
เอาหาพัน เลี้ยงอาหารปลาทุกคนมีความเชื่อว่าถ้าเฮาเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงหยังเนาะที่เป็นสัตว์น้ำเฮาก็สิมีผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงผู้เกื้อเฮาทุกภพทุกชาติไป <laughs> เฮาบ่ต้องเฮ็ดงานว่าซั่น <laughs> สาธุให้ผู้ขากินอิ่ม อิ่มน้ำสำราญ ให้ประสบความสำเร็จ ผู้ขาเลี้ยงผู้เจ้าไปก็ขอให้ผู้ขามีผู้เลี้ยงผู้เกื้อผู้ขาเด้อบ่ให้ผู้ขา ตกบกพร่อง ถึงผู้ขาสิหาเงินได้เองก็ต้องมีผู้ค้ำผู้ชูผู้ค้ำผู้ชูผู้ขาต่อไปเรื่อยๆสาธุ
มีแต่ปลาดุกเนาะ
ตัวใหญ่ใหญ่
มีแต่ปลาดุกว่ะ
ปลาจะโตปลานะ เอา กินเข้าไป
ผู้ตัวใหญ่มัน บ่อนมาเลย น้ำบ่ถ่ายเทอันนี้
ปลาปลานะมันกินเขาได้อยู่ในนางเลย นะปลา
จังน้อยมันสิเงียดตัวน้อยในเข้าปากมัน
อืม หย่อนมือลงไปก็คือสิกินมือพุ่นนะ ลูกแม่
โอ้สีงามอะไร
งามเนาะมีมีตัวเลขไหมลูก
โอ้สีงามงามเบิ่งเนี่ย
เออ
ขอบตาสีแดง
ขอบตาสีแดงใส่สีตางามพร้อม
อ่า
โอ้งาม
งามเนาะ
แม่นอุ้ยเรางับกินอุ้ยเรางับกิน
โอ้ผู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 ้ตัวน่ะ
เห็นเต่าเห็นเต่าอาหารอาหารเต่าปล่อยเต่าอยู่ยืนอุ้ยเต่าตัวนั้นมาแล้ว
ตัวน่ะตัวน่ะเอื้อย ไอ้ตัวนี้มันคือเป็นอะไรค่ะ
อุ้ยพันบ่ย่านคนเนาะ อุ้ยเอ๊ะตัวอะไรน่ะน่ะน่ะ
ปลาพาน
ปลาผาอันนี้วะ
โอ
ตะภาพ้น้ำ นี่ไปใส่อะไร
นี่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 
อ๋อนี่ไง
เออ ปัดมาดูมึงมันจะเป็น
ว้ายบ่ย่านมันกัดมือบ่ลัง
มึง อุ้ยมันคือเป็นอันนี้ อุ้ย
อุ้ยเพิ่นย่านคนได้ เพิ่นบ่โผล่หน้ามาคือต้นนั้นเลยนะ
อู้ตัวนั้นน่ะ
ป๊อด
อ้าปลา ตัวนี้ใหญ่อะไรเอื้อย
จระเข้เหรอเนี่ยอันนี้มันคือจระเข้เหรอ
อ่า
ปลาขอใหญ่
เออปลาดุก
ปลาดุกใหญ่
ใหญ่อันนี้ตัวนี้
<laughs> อุ้ยนี่เด่นตัวนี้ยังชมเชยอยู่
นี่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 ตัวนี้นะมันบ่ได้ไป อุ้ย
มีตัวเลขน้ำเด้อทุกคนผู้ใดน่ะได้
จับ
<laughs> กี่ดื้ออีกแล้ว
โอ้อ่อนอ่อนอันนี้ปลาพาบ่เป็นเต่าทางล่างมันสีนิ่มๆ
อืม
อืม หาจับปูจับ มาไหมปลาสีจับนี่ นี่นะตัวนั้นบักไหนนี่ เอาอันเอาหัวอาหารอ่า
เอาเอาหัวอาหารมาให้ปลา
มึงเนี่ยได้
หืม
เหี่ยแถบนี่โอ้ตาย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  มันเหี่ยมันเหี่ย เห็ดให้มันเหี่ยโอ้ยเอาปัดลงปัดลง
<laughs>
เพื่อป้าเห็ดหัวอาหารปลาเหียน
อืม
ได้เก็บใหายคือเก่า โอ้ยปลาตัวใหญ่ คุณมากินแล้วไหมเต่า
เริ่มมีแดดแล้วทุกคนแดดเริ่มออกแล้ว หากอยู่บ้านโพนน่ะแปลกนะนางเนาะตอนสีไข่ขึ้นเท่าไรกันทั้งนี้ก็แดดออกเนาะ
อืม
ป๊าด อยากเห็นเจ้าเต่าละลูกอียังพมาดักขุ่มอยู่ในว่าจระเข้หรือเปล่าเนี่ยฮะบ่ยอมขึ้นเลยเด้นี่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 บ่ยอมขึ้นมาเลยนี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่จุ่มคุ่มอยู่นี่นะบ่ยอมโผล่หัวขึ้นมาเลย เพิ่นเห็นยังอยู่นี่
ตัวละลายเอาเหี่ยอีกเลย
แล้วคือนิ่งแท้
ตายดอกอืม อืม
มันนี่มาชมปลา
เอาขึ้นมากินนะแม่ มันคือบุขึ้นมา
อุ้ยแล้วคือตัวลายๆเนี่ยแปะแข้งในตัวนี้นะเราลาย
อืมมันลาย
ลายลายๆนะ
ป้ายังเอือจังวะ
จาก
จับมาเบิ่งดู
อุ้ยมีตัวเลขน้ำทุกคนมีสาม <laughs> มีเลขสามเนี่ยเนี่ยนะ
เออเสื้อแมนแมน
อุ้ยเลขสาม เนาะ
นี่นั่น
อุ้ยเลขสาม
เลขได้หัน
สามสามสองสาม
โอ้ เอา
<laughs>
เอาอันนี้แหละ
แต่มีมีตัวเลขอีลีนี่ได้นี่
ปลาอันนี้นะปลายังอันนี้เบิ้ง เอื่อยมันคือเป็นอันนี้
แล้วบอแสดงเราตัวลายกับหมู่ มีตัวเลขอยู่ในหลังแล้วพร้อม
อืม นี่นี่นี่
ลายบ่ย่อมขึ้นมา
นี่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 
บ่จักปลาอหยัง อุ้ยอุ้ย
มันแข็งแข็ง
น่ะโตแล้วคล้ายๆปลาอหยังวะอุ้ยตาแล้วสีฟ้า
เออ มันมันแข็งแข็งไหน
ตาสีฟ้าแต่แข็งๆตัวสั่นๆป้อมๆแล้วมีตัวเลขน้ำนี่ได้นั่งซ้ำๆนะ
บ่เคยเห็น
<laughs> เนี่ยเห็นอีกแล้วนะ
เอามาละแม่
ตัวเดียวนะตัวอื่นบ่มีตัวเลข
นี่เนาะ ตัวนี้บ่
บ่ตัวนั้นบ่แม่น
อืมมาอีกลูกมาอีก
แล้วก็เราก็ซื้อเลขนำเด้อทุกคน
นี่นี่เอ้ยเบิ่งในเตานี่
หึ
เบิ่งในนั่นปลาพานี่หาแหลมน่ะเบิ่งดูน่ะ
ดูไม่ออกอันนี้ต้องเอาขึ้นมาโปะแป้ง <laughs> สาธุ มีนางกวักนำ ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อเจ้า ลูกแค่มาถ่ายให้พี่น้องประชาชนเพิ่นได้เบิ่งได้ชมนำกัน โอเคนะทุกคนมื้อนี้เฮาก็ได้ไปโรงหมอเมืองแล้วก็มาต่อบันโพนเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิบ่ได้สมหวังในการฉีดวัคซีนเท่าใดแต่ว่าเฮาก็สมหวังในการมาขอพรอยู่พระธาตุบันโพนแทนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
เมื่อแมลงรุ่นเลข
เมื่อมาแรงรุนแรงเนาะผู้ใดผู้ใดที่ถ้าเบิ่งคลิปเฮาจบก็คือคนนั้นก็จะรวยแน่นอนเนาะทุกคนได้รวยแน่นอนเพราะว่ามันมีตัวเลขอยู่ในหันเนาะแต่เฮาจะบ่บอกว่าตัวเลขตัวใดเนาะครับ
ปลาปลาขึ้นมาบอกเลข
แม่นแต่เฮาบ่บอกว่าตัวเลขตัวใดให้ทุกคนได้เข้าไปเบิ่งเองเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย
บาย
สิจบคลิปแล้วก็ยังบ่จบจ้ะ
ไป
เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันต่อ สบายดี
ยิ้มนิดติละลูกยิ้มนิดติ
สบายดี
โอ้
พลังเนาะแม่นเลย
ยสบายดี
ขาวแท้ ตื้อเท่ายังนี่นะ
ข้าวตูนคำ
เท้าตูนคำป้าสื่อกับสื่อตูนคำ
หมอนกับหมอนทอง
อันนี้หมอนทองอันนั้นหมอนทองลูก
หมอนทองหมอนทอง
หันหน้ามาด้วยลูกหมอนทองคำแพง
ทอง พี่นาไม่เพิ่นไทยหูปดูลูก
บักหลาคำแพงโอ้ยมีแต่คนหล่อๆมีแต่คนหล่อๆ
ยิ้มยิ้มยิ้มอุ้ยหมอนยิ้มเอ้ย
<laughs> โอ้ยทำหมอนทอง
คนนั้นให้คือหลาบเจ้าหลาบนาย
เอาไอ้หมอนทองอันอันนี้ซื้อยังก่อนตุนคำซะบ่
ตูนคำ
ตุนคำ จะไปเบิ่งเจ้าตอนใหญ่เด้อลูกเด้อ ไปเบิ่งเจ้าตอนใหญ่เด้อลูกเด้อ
ไปเบิ่งเด้อตอนเป็นบ่าวว่ะไหม
แม่นตอนยังน้อยเล่นขี้ดินอยู่นี่
อืม
ตอนเจ้ายังน้อยเจ้าเล่นขี้ดิน ใหญ่ขึ้นมาเจ้าเล่นสาวแน่นอน <laughs>
<laughs> โอ้
โอ้ยตะแพงเด้ ตะแพงเด้ เผลอแป๊บเดียวลงไปเล่นขี้ต้มเลย